เพจที่นี่บรบือส่งเข้าประกวด เดินเลยค่ะ หมายเลข1เอาไมค์ขึ้นให้หน่อยนะคะ ไมค์ขึ้น
นั่นไงพี่ หมายเลขหนึ่งนะลูกได้พี่หมายเลขหนึ่งใช่ไหมลูก
นี่คือผู้เข้าประกวดทั้ง 10 หมายเลข มิสมันแก้ว ประจำปีพุทธศักราช 2569 โอ้วันนี้ปีนี้อลังการ งานสร้าง สวยๆ น่ารักทั้งนั้นเลยใครจะได้สวมมง ผู้ให้การสนับสนุนมิสมันแก้ว ชุดเปิดตัวในวันนี้คือคุณเกรียงศักดิ์ Accessory คุณเกรียงศักดิ์ Accessory เสียงปรบมือให้กับคุณเกรียงศักดิ์ Accessory หน่อยนะคะแม่เธอ เอาชุดเปิดตัวมาอย่างงดงามเลยให้การสนับสนุน ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ เธอจะได้รับเงินสด 10,000 บาทพร้อมมงกุฎถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินสด 7,000 บาทพร้อมสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับสองได้รับเงินสด 5,000 บาทพร้อมสายสะพาย ขวัญใจประชาชนจะได้รับเงินสด 3,000 บาท เอาละค่ะตอนนี้ผู้เข้าประกวดพร้อมเรียบร้อย เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ต้องยอมรับจริงๆ นางงามปีนี้เสมอต้นเสมอปลายเลยนะฮะ เท่ากันเลย แล้วสวยไม่แพ้กันสักหมายเลข หมายเลขหนึ่ง พลอยแพรวา เทพธรรมน้องแพร 31 25 36กำลังศึกษาม.6 โรงเรียนบรบือสรสาปากเป เพจที่นี่บรบือส่งเข้าประกวด
大家好，您好，我来了ธิดามันแกว比赛。ดิฉันนางสาวพลอยแพรวาเทพธรรม ชื่อเล่นชื่อแพรวา อายุ 18 ปี ผู้สนับสนุนหลัก ร้านสมุนไพรสรสาปากเบง และเพจบรบือบ้านข่อย
หมายเลข2น้ำทิพย์คำหง น้อง ตุกลุก สัดส่วน 34 26 36 ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บ้านนางงาม M ออกัสส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หมายเลข2นางสาวน้ำทิพย์คำหง ผู้ส่งเข้าประกวด ลูกสาวล่า บ้านห้วยทราย ผ้าสีบรบือ งามสื่อด้วยธรรมชาติ ถักทอด้วยภูมิปัญญาบรรพชน ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวบรบือ เป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ หมายเลข3มลพัฒน์พานศรีน้องตั๊ก ส่วนสัตว์ 35 29 40 กำลังศึกษาคณะรัฐศาสตร์ปี 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บ้านนางงาม MM ส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยมลพัฒน์พานศรีผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ชื่อเล่นชื่อน้องตั๊ก อายุ 21 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารจัดการท้องถิ่น และการบริหารการพัฒนาค่ะ บ้านนางงาม MM ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะสำหรับผ้าสีระบือนะคะ เป็นผ้าที่มีลวดลายงดงาม และสะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน เป็นผ้าที่ไม่เหมือนใคร เป็นผ้าที่ทรงมีคุณค่า ร่วมอนุรักษ์สืบทอดและ ขออภัยค่ะ ร่วมอนุรักษ์สืบทอด ผ้าไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข4ชัชดาพร เบญจศิลป์น้องไอซ์ ส่วนสัตว์ 32 25 34 กำลังศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ปี 2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ห้องเสื้อน้องโอ101ส่งเข้าประกวด
บรบือถิ่นมันแกวหวาน เลื่องลือวัฒนธรรมท้องถิ่น สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชดาพรเบญจศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์กำลังศึกษาอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี วันนี้น้องไอซ์ไม่ได้พกเพียงแค่รอยยิ้ม และหัวใจที่รักในบริการมา แต่ขออาสานำความรู้และความมุ่งมั่น เพื่อมาเชิดชูของดีอำเภอเมืองบรบือ ให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข5
คนจะงามงามที่ใจแต่ถ้าอยากงามให้สุดต้องหยุดที่ผ้าระบือค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข5ขวัญจิราขุนพรหม น้องอ้อมขวัญ สัดส่วน 34 26 30 กำลังศึกษาคณะรัฐศาสตร์ปี 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนการเกษตรเพิ่มพูนทรานสปอร์ตส่งเข้าประกวด
เรียนคณะกรรมการและสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบรบือทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 น้องขวัญ ขวัญจิราขุนพรหม กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารจัดการท้องถิ่นและการบริหารการพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่ และห้างหุ้นส่วนจำกัด เพิ่มพูน ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลข 6 จิรัชยารัตนพลน้องอิง สัดส่วน 32 25 37 กำลังศึกษาคณะครุศาสตร์ปี 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บ้านนางงามออกัสส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 น้องอิมอิม นางสาวจิรัชยารัตพล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บ้านนางงามออกัสส่งเข้าประกวดค่ะ สำหรับผ้าและสีระบือนะคะ เป็นผ้าที่มีความสวยงาม และมีสีฉูดฉาด เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นเครื่องประดับ เช่นกิ๊บติดผมแบบสไตล์เก๋ๆวัยรุ่นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่นางงามปีนี้ต้องยอมเลยนะคะ หมายเลข 7 มุกธิดาทับทิมใสน้องแบม ส่วนสัตว์ 32 25 34 กำลังศึกษาสถาปัตยกรรมปี 4 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร้านพนมการค้าส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ ดิฉัน หมายเลขผู้เข้าประกวดหมายเลข7 นางสาวมุทิตาทับทิมใส น้องแบมแบม อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่คณะสถาปัตยกรรม และการนิมิตศิลป์ สาขาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ ร้านพนมการค้าส่งเข้าประกวดค่ะ ผ้าสีระบือนะคะ เป็นผ้าสีที่มีความสวยงาม แล้วก็ผสมผสานที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ยังเป็นการผลิตสินค้าเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ ยังเป็นสินค้าโอท็อปของบรบือที่มีคุณค่ามากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข8ณัฐธิดามาราศีน้องแคท สัดส่วน 35 26 36 กำลังศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บรบือเซียงกงส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 นางสาวณัฐธิดามาลาศรีค่ะ ชื่อเล่นน้องแคทค่ะ อายุ 21 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชั้นปีที่ 3 คณะนิติศาสตร์สาขานิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ และในวันนี้นะคะ น้องแคทได้สวมใส่ผ้าไหมลายสีระบือ และทุกท่านทราบไหมคะ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ผ้าไหมลายสีระบือของเราได้ครบรอบ 111 ปี น้องแคทภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เป็นลูกหลานชาวบรบือ และได้สวมใส่ผ้าไหมลายนี้ น้องแคทก็อยากจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านแฟชั่น ผ้าไหมสีระบือให้สูงออกสู่ global และทุกท่านคะ น้องแคทอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาใส่ผ้าไหมลายสีระบือกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข9สุธาทิพย์รถน้องลิลลี่ สัดส่วน 34 24 36 ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โรงเรียนบ้านสองห้อง ห้องน้อย ส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หมายเลข9น้องลิลลี่ นางสาวสุธาทิพย์ขึ้นรถ 15 ตำบล 16 ท้องถิ่น อยากหูจักอำเภอบรบือ มาลองใส่ผ้าสีระบือนำกันเด้อค่ะ
หมายเลข10สุธีรัตน์สารอิน น้องหมวย สัดส่วน 33 24 36 กำลังศึกษาคณะการบัญชีและการจัดการปี 3 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เทศบาล อำเภอบรบือส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบรบือทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 นางสาวสุรีรัตน์สารอิน ชื่อเล่นชื่อน้องหมวยค่ะ ปัจจุบันอายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะการบัญชีและการจัดการ เทศบาลตำบลบรบือส่งเข้าประกวดค่ะ ผ้าสีระบือ สีสันสวยช่วยสื่อสาร 16 หน่วยงาน 15 ท้องถิ่นระบือไกล ภูมิใจทั้งคนใส่และคนทอค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักมากทั้งหมดนะคะเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 10 หมายเลข เป็นที่น่าหนักใจของคณะกรรมการอย่างแน่นอน เพราะทั้ง 10 หมายเลขสวยน่ารักทั้งหมดเลย และนี่ชุดเปิดตัวนะ ยังเหลืออีกใช่ไหมคะชุดยังไม่ได้ใส่แล้วใส่ชุดนี้มีอีก นะคะตัวพิธีกรเองก็ ไม่ทราบว่าชุดต่อไปคือชุดอะไร อุบไว้ เอาล่ะตอนนี้ต้องขออนุญาตผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้จะได้รับเงินสด 10,000 บาท สายสะพายพร้อมมงกุฎเพชร รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง 7,000 บาท พร้อมสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับสอง 5,000 บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอบรบือ 3,000 บาทจะเป็นของใคร ไม่ได้ดูจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแต่ดูจากช่อดอกไม้ ว่าใครจะได้ตำแหน่ง ขวัญใจของพี่น้อง ชาวบรบือในค่ำคืนนี้ ตอนนี้เปิดโหวต